สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลเขาค้อเจริญทองนิ่มวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง
เรียนดี
มีความสุข
เพชรบูรณ์
โอเค
วันนี้พวกเราจะพาไปชม
ห้องน้ำดีอนุบาลเขาค้อเจริญทองนิ่มวิทยาของเราค่ะ
ขาดี
มีความสุขไปกันเลย
หนึ่งสะอาดมีการทำความสะอาดในทุกวัน
สอง สะดวกใช้งานร่วมกันระหว่างผู้บริหารครูและนักเรียน
สาม สบาย มีระบบน้ำ มีไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอ
สี่ สุขาลักษณะ อากาศถ่ายเทปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์ สดชื่น
ห้า สวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมสวยงามและเรียบร้อย Happy Toilet
สุขาดี มีความสุข
โครงการ สุขาดี มีความสุข
เป็นการตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
เรียนดี
มีความสุข
การ สุขาดีมีความสุขของโรงเรียนอนุบาลเขาค้อ เจริญทองนิ่มวิทยาสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตซอย โรงเรียนได้ดำเนินการ ตามหลักเราสไตล์ได้แก่สะอาดคือ คือการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วมโถปัสสาวะอ่างล้างมือและสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการโดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลามีกลิ่นหอมน่าใช้สะดวก การซ่อมแซมบำรุงประตูช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและการจัดวางสิ่งของ ต่างๆให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัยสบาย ถึงมีระบบน้ำประปาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการสวยงาม คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ คือการ ดูแล ห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการสวยงาม คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ